สวัสดีค่ะ พบช่องยายนาวอีกเช่นเคยนะคะ ช่องนี้เป็นเกร็ดสาระความรู้ เกี่ยวกับการปลูกต้นชวนชมค่ะ เป็นกับวิธีการดูแลต้นชวนชมนั่นเองค่ะ พบกันทีไร สาระดีๆ มีนำมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ มาเรียนรู้กับการดูแล ชวนชมทำอย่างไรชวนชมติดดอกออกดอกแล้ว จะไม่ต้องสลัดดอกจะไม่ให้สลัดดอกทิ้งนะคะเพื่อนๆ เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆ วันนี้นำเกร็ดความรู้ดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ลองเอาไปปฏิบัติใช้ ปฏิบัติ การดูแล ชวนชมของตัวเองนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดอกซ้อน สีแดงค่ะเพื่อนๆ และอีกอันหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ การดูแลต้นชวนชม บางบ้านบางคนก็บอกว่าปลูกแล้ว เลี้ยงแล้ว ทำอย่างไร ทำไมกลัวหนอนเหลือเกิน หนอนกับต้นชวนชม จะเป็นสิ่งที่คู่กันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สังเกตดูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ขนาดยายมะนาว ดูแลอย่างดีแล้ว ก็ยัง เกิดหนอนขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนกังวลและกลัวหนอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหนอนที่มาคอยกัดกินกัดแทะต้นชวนชม จะเป็นหนอนที่ตัวใหญ่ๆเขียวๆนะคะเพื่อนๆ ขนาดยายมะนาวก็ยังกลัวเหมือนกันค่ะทุกคนเนาะ แต่ยายมะนาวมีวิธีดูแลไม่ให้ตัวหนอน ใหญ่ขึ้นมาโตขึ้นมา ให้สังเกตนะคะว่า ใบของชวนชมหรือว่าต้นของชวนชม ต้นไหนที่หนอนเริ่มมาเกาะ เริ่มที่จะมาวางไข่ ให้เก็บไข่ทิ้ง ไม่ต้องให้เขาแตกตัวอ่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นการดีที่สุดกับคนที่ปลูกชวนชม เลี้ยงชวนชมแล้วกลัวตัวหนอนนั่นเองค่ะยายมะนาวก็จะคอยสังเกตนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่เก็บทิ้งไม่ทัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ไงคะ เห็นไหม นี่ ตัวอ่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ตัวอ่อน เห็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่ไง ตัวอ่อน เมื่อเช้ายังเก็บทิ้งอยู่เลยค่ะ เนี่ยเผลอแป๊บๆนะคะเพื่อนๆ เผลอแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงข้ามวันเลย โตไวมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาตัวหนอนช่วงที่เขาแตกตัวอ่อน เขาจะกินตลอดทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ พอไม่ถึงอาทิตย์เขาก็จะตัวใหญ่และอ้วนปักเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะทำลายใบของชวนชมของเราทำอย่างไรดียายมะนาว กลัวยายมะนาวก็จะคอยเก็บทิ้งนะคะ ทุกคนอ่ะไม่ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่ค่ะคอยเก็บทิ้งนะคะบางคนก็กลัวนะคะไม่ต้องไปสังเกตเลยค่ะเก็บทิ้งนะคะทำลายเลยนะคะเก็บทิ้งนะคะแล้วก็บี้เขาเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเห็นไหม สังเกตดูแล้ว เห็นไหมคะแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆเขาก็จะคอยมาแทะนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็คือภัยเงียบนะคะภัยเงียบของต้นชวนชมก็คือตัวหนอนนี่แหละค่ะเป็นตัวอันตรายที่สุดสำหรับ ต้นชวนชมนะคะ เพราะว่าเขาจะคอยกิน คอยกินคอยแทะใบตลอดเวลานะคะเพื่อนๆเนาะก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายมะนาวคอยเก็บทิ้งนะคะคอยเก็บทิ้งคอยระวังอยู่เสมอนั่นเองค่ะกับการดูแลชวนชมไม่ให้หนอนตัวโตแล้วก็ไม่ให้หนอนแทะใบของชวนชมนะคะเพื่อนๆเข้าประเด็นเลยนะคะเพื่อนๆเข้าประเด็นณที่นี้การปลูกต้นชวนชมทำไมของเพื่อนๆบางท่านสลัดดอกตูม ถึงจะบานออกมาบานก็ได้แค่วันก็สลัดดอกทิ้งนะคะเพื่อนๆการรดน้ำนะคะเพื่อนๆการรดน้ำสำคัญสุดค่ะทุกคนการรดน้ำเพื่อนๆรดแบบไหนคะยายมะนาวขอถามหน่อยการรดน้ำ ของยายมะนาวสำหรับยายมะนาวรดน้ำต้นชวนชมจะรดช่วงเช้านะคะเพื่อนๆถ้าอากาศชื้น และ ก็ถ้าอากาศชื้นแล้วก็ไม่แห้งมากยายมะนาวก็อาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณ3ครั้งนั่นเองค่ะดูให้สังเกตดูว่ากระถางด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวสำคัญตัวแปรสำคัญที่สุดก็คือ ไม่อยากให้ดอกฝ่อไม่อยากให้ดอกของชวนชมของเราโรยไว เพื่อนๆคะ อย่ารดราดพรมดอกอย่าฉีดพ่นน้ำใส่ดอก ต้นชวนชมนั่นเองค่ะให้รดแค่ปากกระถางนะคะเพื่อนๆให้เรารดน้ำแค่ ปากกระถางก็พอไม่ต้องมารดยอดแล้วก็ดอกนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะง่ายๆไม่ต้องมารดเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะดูดกินอาหารดูดกินน้ำของเขานั่นเองเป็นตามธรรมชาติของต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆกับวิธีเลี้ยงกับการดูแลว่าไม่อยากให้ชวนชมสลัดดอกตูมนะคะเพื่อนๆสลัดดอกตูมถ้าเพื่อนๆบ้านไหนปลูกแล้ว ตูมออกมาไม่เคยบานให้ชมสักทียายนาวนะคะลองทำ วิธีนี้วิธีที่ยายมะนาวแนะนำลองดูนะคะเพื่อนๆว่า จะเป็นเหมือนที่ยายมะนาวแนะนำจะ ลองทำดูแล้วก็จะเป็นเหมือนที่ยายมะนาวแนะนำหรือเปล่านะคะ นี่บานอย่างนานแล้วนะคะ สีเหลืองไต้หวันค่ะเพื่อนๆยายมะนาวก็จะรดน้ำเฉพาะช่วงเช้าๆดอกใหญ่มากๆค่ะ นี่ค่ะยายมะนาวก็จะรดน้ำเฉพาะช่วงเช้าๆหน้านี้อากาศแห้งแล้งมากๆค่ะเพื่อนๆถ้ารดได้ทุกวันก็ได้นะคะรดได้ทุกวันก็ดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากระถางแต่ละกระถางใบจะไม่ค่อยเท่ากันบางกระถางก็จะปากใหญ่ปากกว้างกระถางก็จะใหญ่ดินก็จะเยอะจะอุ้มน้ำจะมีความชื้นอยู่พอประมาณแต่ทีนี้ถ้ากระถางเพื่อนๆให้สังเกตว่าถ้ากระถางใบไหนของเพื่อนๆที่แห้งดินแห้งนะคะเพื่อนๆกระถางจะไม่ค่อยพอเหมาะพอดีกับต้นชวนชมก็ให้เพื่อนๆรดทุกวันก็ได้นะคะแต่รดน้ำในช่วงที่ ต้นชวนชมของเรา ติดตูมนะคะติดตูม แล้วก็ เริ่มที่จะบานเพื่อนๆถ้าช่วงไหนที่ต้นชวนชมเริ่มติดตูม พยายามอย่ารด พรมน้ำทั่วกระถางทั่วใบทั่วตูมนะคะเพื่อนๆให้รดแค่เฉพาะ ช่วงปากกระถางตรงนี้นะคะเพื่อนๆช่วงปากกระถางตรงนี้ก็พออย่าให้ถูกน้ำฝอยละอองของน้ำมาถูกกับดอกของชวนชมนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าน้ำมาโดนกับตูมหรือว่ากับดอกของชวนชมจะทำให้ชวนชมสลัดดอกทิ้งแล้วก็ไม่ติดแล้วก็ไม่บานนั่นเองค่ะนี้ก็คือยายมะนาวลองศึกษาแล้วก็ลองทำกับต้นไม้ต้นชวนชมของยายมะนาวลองดูแล้วนะคะเพื่อนๆให้สังเกตดูนะคะว่ากระถางที่เพื่อนๆปลูกกระถางใบขนาดไหนแล้วก็ต้นชวนชมของเพื่อนๆต้นใหญ่ขนาดไหนน้ำให้พอเหมาะให้พอดีนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่ากระถางใบเล็กนิดเดียวแต่รดน้ำอาทิตย์หนึ่ง ไม่ใช่ว่ากระถางของเพื่อนๆใบเล็กนิดเดียวแต่รดน้ำอาทิตย์ละ3 ครั้งอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆให้สังเกตดูกระถางของเราด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเรารดแบบนั้นต้นชวนชมของเราก็จะเหี่ยวมันจะมีแต่สลัดใบสลัดใบสลัดดอกสลัดดอกนะคะเพื่อนๆเนาะก็ให้พอเหมาะพอดีนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะติดตูมออกมาเยอะเลยค่ะสีแดงนะคะกระถางตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ติดตูมออกมาเยอะแล้วก็ จะไม่ค่อยสลัดดอกทิ้งเลยเพราะว่ายายมะนาวใช้สูตรที่ว่า รดน้ำแค่ปากกระถางจะไม่รดพรมทั้งหมดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ วิธีง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ กับการปลูกกับการดูแลต้นชวนชมกับการรดต้นชวนชมไม่ให้โดนดอกนะคะ กับเทคนิคการไม่ให้ดอกของชวนชมที่ติดตูมออกมาแล้วสลัดดอกทิ้งนั่นเอง สลัดตูมทิ้งนั่นเองค่ะ ให้สังเกตดูดีๆนะคะ เพื่อนๆว่าทำอย่างนี้แล้วจะดีต่อต้นไม้ของเราไหม ก็ลองสังเกตของเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าถ้าเป็นเหมือนยายมะนาวแนะนำก็ลองเอาไปปฏิบัติและแก้ไขปรับปรุงใช้กับต้นไม้ของเพื่อนๆได้นะคะ เพื่อนๆ สีแดงสวยงามมากๆค่ะ ดอกดกดอกตรึมจะติดดอกทุกช่อ จะติดตูมออกมาแล้วก็บานอย่างงามเลยค่ะ บานเนี่ยจะบานอยู่นานนะคะเพื่อนๆ ดอกเก่าดอกใหม่จะบานออกมาแข่งกันเรื่อยๆนั่นเองค่ะ กับวิธีปลูกกับเทคนิคปลูกกับเกร็ดความรู้เล็กน้อยแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในการดูแลในการปลูกและรักษาต้นชวนชมของเราให้ติดดอก ดอกดก ดอกตรึม ให้อยู่กับเรานานๆ ต้นนี้เหลืองคาราเมล ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปที่ผ่านๆมา ต้นนี้รู้สึกว่านานหลายเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกเก่าดอกใหม่ ตูมเก่าตูมใหม่ออกมาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง ฤดูแล้ง ต้นชวนชมก็ติดดอกออกดอกดก ดอกตรึมมาอย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆ เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆ กับการปลูกกับการดูแลต้นชวนชม ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ลองนำไปแก้ไขและปรับปรุงกับต้นไม้ของเพื่อนๆลองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ไม่รู้อะไรถามยายมะนาวได้ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกกับการเลี้ยงต้นชวนชมของเพื่อนๆค่ะ